السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ขอต้อนรับผู้ติดตาม Meem อิสลามสำหรับเยาวชนทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์เรามาพบกันกับเรื่องราวของหลักการ ศาสนาในเรื่องของการปฏิบัตินะฮะ หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับฟิกนั่นเองนะครับพี่น้อง ในเรื่องของการเสียชีวิต ของคนคนหนึ่งเนี่ยนะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ ในบางครั้งเราอาจจะรู้ หรือ ว่าระยะเวลาของเขาเนี่ยมันใกล้ก็ด้วยกับอาการป่วยนั่นเองนะ ใน EP นี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับให้กับพี่น้องที่เกี่ยวข้องกับการเยี่ยมเยียนคนป่วย การเยี่ยมเยียนคนป่วยเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเรารู้ก่อนว่าอาการป่วยของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มันคือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะ กำหนดขึ้นมานะครับแน่นอนว่า หลายๆคนอาจจะเคยไปเยี่ยมเยียนคนป่วยนะหลายๆคนอาจจะเคยอยู่กับคนป่วยจนกระทั่ง ถึงวาระสุดท้ายก็มี นะครับ นอกจากนั้นอาการป่วยเนี่ย นะ เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงชำระบาปให้กับคนป่วย ดังมีบันทึกในซอฮีฮ์อัลบุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิมว่า จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า มายุซีบุลมุสลิมุมินนะซอบิวะลาวะซอบิน วะลาฮัมมินวะลาฮะซะนินวะลาอะลา ฮัตตาอัชชาวกะติยุชากุฮาอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮามินคอตอยาฮุ มุสลิมนั้นเขาจะไม่ประสบกับ เพศภัย ความป่วยไข้ความกังวลความเศร้าโศกและอันตรายใดๆ แม้แค่เพียงหนามตำเท่านั้น เว้นแต่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะทรงชำระบาปของเขาด้วยกับภัยนั้นๆนะ ในหะดีษนี้ท่านนบีบอกชัดเจนว่า นะการเจ็บป่วยการประสบกับเพศภัยแม้แค่โดนหนามตำแค่นั้นเนี่ย นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงอภัยโทษบาปให้กับเขาให้กับคนป่วยนั่นเอง นะ นอกจากนั้นก็จะมีรายงานอีกจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมมัสอูดว่า ฉันเนี่ยได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะที่ท่านนบีเนี่ยกำลังเป็นไข้ และฉันก็ได้กล่าวว่ายารอซูลนะจริงๆแล้วเนี่ยท่านกำลังมีไข้สูงก็นบีเนี่ยกำลังมีไข้สูงท่านนบีกล่าวว่า อาญัน ใช่แล้วอินนีอูอะกะกะมา ยูอะกุ ฉันเนี่ยป่วยไข้เหมือนกับที่คนสองคนในพวกเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนกัน คนตัวฉันกล่าวว่าลาลิกะอันนะละกะอัจรอยนี่ ดังนั้นกุศลสองเท่าก็เป็นของท่านสิครับ ท่านนบีตอบว่าใช่แล้ว มันเป็นเช่นนั้นมามินมุสลิมยูซีบุฮุอะลาชาวกะตินฟะมากา ฟาวกะฮาอิลลากัฟรัลลอฮุบิฮาซัยอาติฮิกะมาตะฮุตุชะจเราะตุวะรกะฮา ใช่แล้วมันเป็นเช่นนั้นไม่มีมุสลิมคนใดที่อันตรายเกิดขึ้นแก่เขาแค่เพียงหนามตำ หรือว่ามากกว่านั้น นอกเสียจากว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะทรงชำระล้างความชั่วชำระล้างบาปของเขาให้หมดไปเหมือนกับใบไม้ที่ร่วงออกจากต้น บรรดาหะดีษเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นหะดีษที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าอาการป่วยไข้ของคนเราเนี่ยคือสิ่งที่อัลลอฮ์จะทรงชำระล้างบาปให้แก่เขา ดังนั้นเราป่วยไข้ หนึ่งสิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เนี่ยทรงรักษาเราให้พ้นจากอาการไข้ให้พ้นจากความป่วย นะแล้วก็สอง เชื่อว่ามั่นว่าอัลลอฮ์เนี่ยอภัยโทษให้แก่เราจากความป่วยไข้นั้น นอกจากนั้นเมื่อเวลาป่วยแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำอย่างไร รักษา อิสลามสั่งให้เราเนี่ย รักษา นะครับ ความเจ็บป่วย แล้วก็อดทนต่อความเจ็บป่วยนั้นเรามีช่องทางในการรักษานะครับ การที่เราไปโรงพยาบาลการที่เราไปหาหมอนะครับ เพราะว่านั่นคือการรักษา โดยเราจะต้องเชื่อมั่นว่า หมอนั้นคือสบับคือสาเหตุในการทำให้อาการป่วยของเรานั้นหายนะครับ แต่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ทรงทำให้อาการป่วยของเราเนี่ยหายโดยผ่านการรักษาของหมอนะครับเราจะต้องไม่เชื่อว่าหมอคนเนี้ย รักษาเราให้หาย นะแต่เราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยรักษาเราโดยผ่านการรักษาของหมอโดยผ่านการยาอันนี้เวลาที่เรากินยานะเราตะวักกัลเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์นั้นจงทรงรักษาเราโดยผ่านยาตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า อัลลอฮ์เนี่ย คือผู้ทรงประทานความรู้ นะ และอัลลอฮ์ทรงประทานความรู้ อัลลอฮ์ทรงประทานโรคมาและอัลลอฮ์ทรงประทานวิธีการรักษาและบรรดาหมอนั้นก็ไปเรียนวิธีการรักษาโรค นะ และเราก็ไปรักษากับหมอคนนั้นไปรักษากับโรงพยาบาล หมอรักษาเราด้วยวิธีนี้วิธีนี้ให้ยาเรากินมาเรากินตามหมอสั่ง นะและเยติกอดว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะให้เราหายโดยผ่านการรักษาของหมอ นะ ต่อมา สิ่งที่คนเป็นสิ่งที่คนปกติจะต้องทำนั่นก็คือการไปเยี่ยมผู้ป่วยนะซึ่งหุก่มนะ หุก่มหรือว่ากฎเกณฑ์ของการเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยนะ บรรดาอุลามะเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าการเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยถือว่าเป็นวาญิบ เป็นวาญิบวาญิบคืออะไรนั่นก็คือทำได้ผลบุญละทิ้งได้บาป ซึ่งการเยี่ยมผู้ป่วยบรรดาอุลามะถือว่าเป็นฟัรดูกิฟายะ ฟัรดูกิฟายะนั่นก็คือในกลุ่มนั้นๆเนี่ย จะต้องมีคนทำ ที่มีความเพียงพอต่อสิ่งนั้น นะ การเยี่ยมผู้ป่วยนะ ถ้าหากว่ามีคนหนึ่งที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วนะก็ถือว่าเป็นฟัรดูกิฟายะ แต่ถ้าว่าไม่มีใครเลยที่จะไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยทั้งหมด นะก็จะต้องได้รับโทษในการละทิ้งฟัรดูกิฟายะ นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อัฏอิมุนญาอิ วะอูดุนมารีด วะฟักกุนอานี ท่านนั้นจงพวกเจ้าจงให้อาหารแก่ผู้หิวโหย และจงเยี่ยมผู้ป่วยและจงปล่อยทาส อันนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สั่งใช้ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอีกหะดีษหนึ่งนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวถึง วาญิบสิ่งที่วาญิบ6ประการ นะที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติกับมุสลิมนะ ก็คืออะไรอิซาละกีตะฮูฟะซัลลิมอะลัย เมื่อเจ้าพบเจอก็จงให้สลามนะวะอิซาดะอากะฟะอาญิบฮุและเมื่อเขาเชิญท่านก็จงตอบรับคำเชิญนั้นนะ ฟะอิซาตันซะฮะกะฟันซะฮละฮูเมื่อเขาขอคำแนะนำก็จงแนะนำแก่เขานะ ฟะอิซาอาติซะฟะฮะมิดัลลอฮิฟะชัมมิดฮุและเมื่อเขาจามและกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ จงตอบเขาว่ายัรฮัมุกุมุลลอฮ์ ฟะอิซามะริดะฟะอุดฮุและเมื่อเขาป่วยก็จงไปเยี่ยมเยียนเขานะครับ วะอิซามาตะฟัตตะบิอฮุและเมื่อเขาตายก็จงตามไปส่งศพเขา อันนี้คือตัวบทหลักฐานที่ว่าการไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้นถือว่าเป็นวาญิบ นะครับ นอกจากนี้มันก็จะมีคุณค่ามีผลบุญ สำหรับคนที่ไปเยี่ยมคนป่วยด้วย มีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า มันอาดะมะรีดอนนาดามุนาดินมินัสสมาอิติบตะวะตาบะมัชชากะ วะตะบะวะตะมินัลญันนะติมันซิลัน หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิบนุมาญะห์นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่ไปเยี่ยมผู้ป่วย จะมีผู้เรียกร้องจากฟากฟ้า อันนั้นก็หมายถึงบรรดามาลาอิกะห์ จะร้องว่าอะไรเจ้าและการเดินทางของเจ้านั้นดีแล้วและเจ้าได้ รับการสำรองได้รับการเตรียมที่พัก ในสวรรค์แล้ว นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีหะดีษอีกหะดีษหนึ่งที่ถือว่าเป็นหะดีษกุดซีนะหะดีษกุดซีคือหะดีษอะไรก็คือหะดีษที่ อัลลอฮ์เนี่ยกล่าวและ ท่านนบีเนี่ยกล่าวรายงานจากคำกล่าวของอัลลอฮ์อีกทีซึ่งจะแตกต่างกับอัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นกะลามุลลอฮ์ซึ่งท่านนบีได้อ่านกุรอานเลยโดยที่ไม่ได้รายงาน ว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำนวนอายะกุรซีก็อย่างเช่นว่ากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ากอลัลลอฮ์ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า หะดีษนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า อินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละยะกูลุยะมัลกิยามะฮ์อัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงกล่าวไว้ในวันกิยามะฮ์ว่ายะ ยับนะอาดัมมะริตุฟะลัมตะอุดนี โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ยแท้จริงข้านี่ป่วย แต่อันเนี้ย ซีฟัตที่บกพร่องจะไม่มีเนี่ยอัลลอฮ์นะ ฟะลัมตะอุดนี แต่ว่าเจ้าเนี่ยได้ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนข้า ก็แล้ว มนุษย์ก็กล่าวว่ายารอบบิโอ้พระผู้อภิบาลของฉันไกฟะอาอูดะกะวะอันตะร็อบบุลอาลามีน ข้าพระองค์จะไปเยี่ยมพระองค์ได้อย่างไรเพราะว่าแท้จริงพระองค์เนี่ยคือ ผู้ปกครองคือพระเจ้าของสากลโลก อัลลอฮ์ก็กล่าวว่าอามาอาลิมตะอันนะอับดีฟุลานันมะริดันฟะลัมตะอุดฮุ เจ้ารู้ ทั้งที่เจ้ารู้ว่าบ่าวของข้าคนนี้เนี่ยเขาป่วยแต่เจ้ากลับไม่ได้ไปเยี่ยมเขา อัมมาอาลิมตะอันนะกะลาอุตตะฮู ลาวะญัตตะนิอินดะฮู เจ้าไม่ทราบหรอกหรือว่าถ้าหากว่าเจ้าไม่ทราบหรอกหรือถ้าหากว่าเจ้าไปเยี่ยมเขาเนี่ยเจ้าจะได้พบกับฉัน ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย นะ ฉันขออาหารเจ้าทำไมเจ้าไม่ให้อาหารแก่ฉัน มนุษย์ก็จะพูดว่ายาอัลลอฮ์ ข้าแต่ผู้อภิบาลของข้า ข้าพระเจ้าเอาเนี่ยจะให้อาหารพระองค์ได้อย่างไรในเมื่อพระองค์เนี่ยเป็นพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก อัลลอฮ์ก็ตอบว่าเจ้าไม่ทราบหรอกหรือว่าบ่าวของข้าเนี่ย ขออาหารเจ้า แต่เจ้าก็ไม่ได้ให้อาหารแก่เขา เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าหากเจ้าให้อาหารเขาเจ้าจะได้พบกับข้า และอีกรายงานหนึ่งนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าแท้จริงมุสลิม อาดะอะคอฮุมุสลิม ลัมยะซัลฟีคุรฟะตินญันนะฮ์ฮัตตายัรญะแท้จริงมุสลิมขณะที่เขาไปเยี่ยมเยียนพี่น้องของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ในคุรฟะห์แห่งสวรรค์ มีผู้ถามว่าอะไรคือคุรฟะห์แห่งสวรรค์ท่านนบีตอบว่าก็คือต้นไม้ที่มีผลไม้อย่างมากมาย ดังนั้น การไปเยี่ยมผู้ป่วยถือว่ามีความประเสริฐมีผลบุญนะ คนเขาจะได้อยู่ในหนทาง ที่จะนำไปสู่ สวรรค์นะ ดังนั้นพี่น้องถ้าหากว่าเราก็ตามใครก็ตามที่ได้ยินนะ ข่าวของพี่น้องของเรา ที่มีอาการป่วยนะ ให้เราเนี่ยไปเยี่ยมถ้าเรามีความสามารถ ที่จะไปเยี่ยมเยียนเขาได้เนี่ยให้เราไปเยี่ยมเขานะครับ ไปเยี่ยมเขาเพื่อหนึ่ง ขอดุอาให้กับเขาให้เขาเนี่ยหายป่วยนะครับ สองไปเยี่ยมเขาเพราะหนึ่งมันเป็นฟัรดูกิฟายะ อีกหนึ่งการไปเยี่ยมเขาเนี่ยมันมีผลบุญมันมีความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงประทานผลบุญให้แก่เขานะครับก็ วันนี้ฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์